นี่เป็นเกมยอดฮิตของบ่อนเรานะครับกติกาก็ง่ายๆแค่ต้องจับคู่เลขลูกเต๋าให้ได้ก็อย่างที่เห็นเปอร์เซ็นต์การชนะจะขึ้นอยู่กับตัวเลขนะครับ เจ็ดมีโอกาสถูกสูงสุด จะได้เงินหกเท่าเลขสองกับสิบเอ็ดมีโอกาสถูกน้อยที่สุดถ้าถูกจะได้เงินสามสิบหกเท่า ฮะ <laughs> ง่ายใช่ไหมครับ
ครับก็ไม่มีอะไรมาก คงไม่โกงกันใช่ไหมครับ
โอ้ร้านแถวบ้านจะโกงอะไรกันอันนั้นก็ขอให้สนุกนะ
โอเคครับ
เอาละฉันจะลงสิบนะ
ลงเลยลงเลย
สิบฉันลงสิบมาแล้วมาแล้ว
เอาสิเอาเลย
เก้าเหรอ
แปดค่ะ
อะไรนะ
ยอด
โอ้
โดนอีกแล้ว
ถามจริง
เวรกรรม
อยากจะเชื่อเลย
โอ้ยแย่ชะมัด
ดูนี่น่าจะลงแปด
ลงเลยลงเลย
เงินเหลือนิดเดียวเอง
ทำไงเนี่ย
สิบ
อะไรวะ
เอาใหม่เอาใหม่
เออเออเออ
เอาเร็วเข้าเร็วเข้า
ว่าไง
สาม
สิบสิบ
เอาเลยเอาเลย
สิบสิบลงเลยสิบ
อะไรอ่ะ
สิบสิบออกสิบเลยสิบ
สิบ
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 สิบสักที
เจ็ด
อ้าว
เอา
อะไร
หกค่ะ
เก้า
โอ้โห
โดนกินอีกแล้ว
จริงเลยตายจะหมดตูดอยู่แล้วเนี่ยเออ วันนี้ไม่มีแต้มบุญ
ไม่มีดวงด้วย
มาเฮ้ย
แปด
อะไรเนี่ย
ฮะ
ตามไหม
เจ็ดค่ะ
โอ้ย
อะไรอ่ะ
เฉียดไปเฉียดมา
โดนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
หมดแน่
ห้า
หกค่ะ
โอ้โห
แปดห้า
เจ็ดค่ะเก้าค่ะ จะเล่นต่อไหมคะ
แน่นอนครับ สองมัน
ครับพี่
เอาเงินที่เหลือไปแลกชิปมาให้หมด
ครับ
อ้อแล้วอีกอย่าง อย่าลืมเอาโน้ตมาด้วยนะ ต่อเลยครับ ผมสัมผัสได้นะครับ เจ็ด หมดหน้าตัก
โอ้โห
อะไรนะเทหมดหน้าตัก
หน้าตักเลยเหรอโอ้ย
ไม่น่าเชื่อ
จะได้เท่าไหร่เนี่ย
หน้าตักตามไหม
เหรอ
เลยบ้าไปแล้ว
ตามไหม
จะ
ถูกไหมเนี่ย
หมดตูดนะ
เดี๋ยวนะ อืมหกเปลี่ยนเป็นหกดีกว่า
อ้าวทำไมถึงเปลี่ยนล่ะ
หก จะเปลี่ยนเป็นหกใช่ไหมคะ
ไม่น่าทำแบบนั้นสิ
มุมปากเธอยกขึ้น ไม่แน่ใจเลยครับ
ไม่ทำแบบนั้นนะ
อยากจะเอาแปดอยู่เหมือนกัน
เร็วเข้าดี
ให้ไวหน่อยให้ไว
อย่าลีลา
หรือว่าหกดีนะ ดูผ่อนคลาย ถ้าอย่างนั้น เจ็ด
ช่วยยืนยันตัวเลขสุดท้ายด้วยค่ะ
โทษทีครับ พอดีว่าลงหมดหน้าตัก เลยอยากได้เวลาคิดหน่อย สักครู่นะครับ อืม หกไหม ไม่ดีกว่า เอาเป็นเจ็ด
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ